ไอ้วิปัสสนูปกิเลส10 อย่าง ที่ไม่เข้าใจดูในหนังสือ วิปัสสนูโคกับวิปัสสนา หลักใหญ่ ให้เราจำไว้คำเดียวเท่านั้น เรายึดถือสิ่งใดเช่นยึดถือโอภาสคือแสงสว่าง เรานั่งแล้วเห็นแจ้งเรายึดถือว่าเป็นของดี ชอบ อะไรวิปัสสนู ถ้าเห็นแล้วรู้ว่านี่จิตตั้งได้ จึงเห็นแสงสว่าง แล้วก็ไม่เอา ไม่ยึดถือ ก็ไม่เป็นวิปัสสนู ตามใจจะสว่างแค่ไหน สว่างมากสว่างน้อย บางทีมันสว่าง ไอ้ถ้าทำโพชฌงค์แก่กล้า ลืมตาก็สว่างหลับตาก็สว่างทั้งคืน อันนี้เราไปพอใจ ไอ้แสงสว่างหรือว่าวิเศษ มันเป็นวิปัสสนู สองญาณความรู้ที่มันรู้นั่นรู้นี่ปบขึ้นมานั่นแหละ ไปรู้สังขารนั่น สังขารมันนึกมันคิดว่าไอ้นั่นรู้นี่รู้เอาสัญญามาก็ไม่รู้ว่าสัญญา ไม่ใช่รู้ที่ปัจจุบัน ถ้ารู้ที่ปัจจุบันอะไรเกิดขึ้น ไอ้ที่เกิดขึ้นนี้เช่นว่า เราเห็นสุนัข มายืนมองอยู่ข้างหน้า สุนัข สีแดง เราก็รู้ว่า นึกว่าวันนี้กิเลสเราทำอะไรอย่าง ซึ่งว่า กลางกลาง ถ้าสุนัขสีดำแล้วเราทำความผิดทางฝ่ายอกุศล ถ้าสุนัขสีขาว ก็คือเราไป ติดอยู่ในบุญ เช่นปรารถนา จะเกิดเป็น พระอินทร์พระพรหมหรือเป็นเทพบุตรเทพธิดา หรือเป็นเศรษฐีเป็นกษัตริย์อะไร ไอ้นั่น คือว่า กิเลส บุญก็เป็นกิเลสบาปก็เป็นกิเลสเป็นอย่างนั้นถ้าติด ถ้าทำแล้วปล่อย บุญนั้น ไม่ยึดถือ แต่บางคนอธิษฐานอย่างนี้ ขอให้เกิดเป็นนั่นเป็นนี่ มันนั่นหมายความว่า ติด ความรู้นี่ ไอ้รู้ที่ใจรู้เห็นอะไรแล้วรู้ได้ยินเสียงแล้วรู้ อะไรกระทบกายรู้เรียกว่ารู้ ไม่ใช่ที่มันขึ้นมา ปบที่จิตเรียกว่ารู้ไม่ใช่ ไอ้นั่นมันสังขาร มันเอาเรื่องต่างๆมาเดี๋ยวครับพอเราไปสติไปร่วมมันด้วย มันก็ปรุงแต่งยาวไปเท่านั้นเอง หรือเห็นอะไรปุ๊บก็รู้ จะเห็น เรานั่งอยู่วิปัสสนาอยู่ เห็นแม่น้ำขวางหน้า เราก็รู้ออก ฝั่งโน้นเป็นฝั่งพระนิพพาน ฝั่งนี้เป็นฝั่งโลกิยะ รู้ตัวนั้นเรียกว่ารู้ถูก คือญาณ อย่างที่แผนภูมิที่เขียนเป็นรูปแม่น้ำ พระนิพพานอยู่ฝั่งโน้น หรือเห็นกำแพงกั้นอยู่ ไม่มีประตู ทางช้างแรกเห็นไม่มีประตู เขาก็รู้เหมือนกันนะ นั่น ฝั่ง กำแพงฝั่งโน้น พระนิพพานฝั่งนี้โลกิยะ อ่านเรียกว่ารู้ เมื่อเรา เห็นนิมิตอย่างนั้นแล้ว หมายความว่า เรานี่ปฏิบัติธรรมใกล้ ต่อพระนิพพานมาก การจะไกลหรือไกลบางทีมันใกล้วันนี้ไกลพรุ่งนี้ก็ได้ ถ้าพอไปผิดพลาดก็เป็นก็ไกลไป พอทำดีสม่ำเสมอไม่ผิดไม่พลาด ไม่ได้สร้างกรรมสร้างบาป มันก็ รักษาอยู่ได้ ปีติสามปีติก็ทั้งปีติทั้งหมดนั่นแหละ30 กว่าอย่างนั่นแหละ แล้วเราไปชอบอุเปงก็ไปชอบเล่นฌาน ชอบเล่นฌาน นั่งแล้วไม่ทำเอาเล่นแต่ฌานตุ้มตามตุ้มตามนั่น ไม่เอาแล้วอย่างอื่น คือไปคิดถึงว่า จะให้มันขึ้นไปตามลำดับไปถึงสี่ไปเล่นแค่ฌานสองอยู่ตอนนั้น ที่บางคนมีอยู่มากเล่นอยู่นั่น จิตไม่ว่ามาจิตฌาน อันนี้ก็เกิดปีติปีติก็ฌานสองปีติฌานสอง ไอ้ความอิ่มใจนั่นอะไร คือว่าถ้าไม่อิ่มใจปีติไม่ขึ้นหรอก คือว่าใจมันเหี่ยวใจมันแห้ง ใจคับแคบ ใจวุ่นวายใจร้อนใจมืด ปีติไม่ขึ้น ปัจจัตติ ความสบาย ปัจจัตติหมายความว่าข่มปีติไว้ถ้าปีติมันขึ้นก็ข่มกดไว้ อย่ามันขึ้นมา ถ้าเราไม่ข่ม ปล่อยมันขึ้นมา ก็เราก็ ติดปัจจัตติ นี่ปัจจัตติแปลว่าความสบาย อีกพิมพ์ไปนะ ปัจจัตติ แปลว่าความสบาย มันไม่ถูกแล้วก็ให้สุขแปลว่าความสบายอีก ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ ปัจจัยที่หมายว่าข่มกายข่มจิตไว้ ไม่ใช่แปลว่าความสบาย ที่ให้ย่อวิปัสสนูเขียนผิดนี่ สุขคือสุขกายสุขใจเรียกว่าสุข ถ้านั่งไปแล้วมันไม่มีเจ็บไม่มีปวดไม่มีเวทนา ไม่เมื่อยไม่คันจิตใจผ่องใสดีสบาย คราวนี้ก็ นั่งแช่อยู่ ชอบ นั่นแหละวิปัสสนู ติดสุข ติดสุขเวทนา อาทิโมก ความน้อมใจเชื่อ ในพระนิพพานนะ คือว่าเราเชื่อดิ่งลงไปเลย เพราะพระนิพพานนั้น ผู้ที่ ถึงแล้วไม่จะไปยึดอยู่ เช่นว่า ตัดสังโยชน์10ได้แล้ว ไม่ใช่ว่านั่งอยู่ยืนอยู่เรา อยู่ในพระนิพพาน เราพอใจในพระนิพพาน ถ้าพอใจพระนิพพานก็วิปัสสนู อาทิโมก อาทิโมกแปลว่าสว่างใส สะอาด อาทิยิ่งใหญ่ อุปัฏฐานคือสติ ไม่มีแล้ว อุเบกขา ความวางจิตเป็นกลาง มันความวางเฉย ไอ้ ที่นี่เราไปคนที่จิตนั่ง ไม่ทำวิปัสสนาไปนั่งที่อุเบกขาวางเฉยไม่เจ็บไม่ปวด ชาไปหมดนั่ง ไม่เห็นอะไรไม่รู้อะไรมันตื่น ก็ มีสุขมารวมด้วยบางที สามสามก็ไปรวมด้วยบางที ใครถืออุเบกขาเฉยเฉยอย่างเดียว ก็ไปวิปัสสนู หมายความว่า เฉยในที่ควรเฉย คือว่าช่วยไม่ได้แล้วก็เฉยเสีย ถ้ายังช่วยได้ยังแก้ได้ก็ ต้องทำไปถ้าแก้ไม่ได้ เห็นว่าผู้นี้ได้รับทุกข์ เป็นไข้หนัก แต่อาการบอกว่า มันไม่รอดแน่ ให้เราจะไปช่วยอะไรก็ ช่วยไม่ได้ ท่านก็วางเฉย เพราะถือว่า เป็นธรรมชาติ ความเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา ถึงจะเป็นใคร เป็นญาติพี่น้องพ่อแม่ลูกหลานเหลนก็ตาม เราก็ วางเฉย ในสิทธินิกันติความพอใจ คือความพอใจในธรรมที่มีอยู่ยึดถือธรรมอันนั้นอันนี้ ยึดถือธรรมอันใดไว้เอาเป็นวิปัสสนู ธรรมที่ปฏิบัติทั้งหมดจะไม่ยึดถืออะไร แม้แต่ฌานทั้งสี่ที่ปฏิบัติได้ ก็ไม่ได้ยึดถือ แต่ไปที่จิตว่าชอบว่าพอใจไม่ได้ ต้องปล่อยเลยไม่ออกแล้วก็แล้วกัน ไม่ได้นึกคิดอะไรอีก คือว่าเราไม่ติดในสิ่งใด ถ้าติดในสิ่งหนึ่งสิ่งใด ก็เป็น ภพเป็นภาวะ เป็นภพ เมื่อมี อย่างเราติดในอุเบกขา เราก็ต้องไปเป็นพรหม ติดภพ ติดโลกสวรรค์ และก็เมื่อมีโลกสวรรค์ชั้นพรหมเป็นที่เกิดแล้ว เราสร้าง บุญไว้ มันก็ไปเกิด เกิดก็เรียกว่าชาติ จิตยึดอยู่จิตยึดอุเบกขา เรียกว่าอุปาทาน เมื่อมีอุปาทาน มันก็มีภพ คือโลกที่จะเกิด คือพรหมโลก เมื่อมีโลก ตายไปก็ต้องไปเกิด คือชาติคือความเกิด เมื่อเกิดก็ไม่พ้นชราพยาธิมรณะโสกะปริเทวะ เกิดแล้วก็ มีโรคภัยไข้เจ็บคือแก่ ชราแก่ พยาธิหมายความโรคภัย มรณะหมายความว่าตาย มรณะโสกะแปลว่าร้องไห้ ปริเทวะ แปลว่าคร่ำครวญ บ่นพร่ำเพรื่อคร่ำครวญ ปริเทวะ พรรณนาต่างๆอย่างนั้นอย่างนี้ ไอ้ อุปายาส อุปายาสนี่ คือในจิตในใจมันเหี่ยวมันแห้งหมด เหมือนกับว่า ไม่มีน้ำลายจะกลืน เหมือนกับอดข้าวอดน้ำ เหมือนกับอดหลับอดนอนมาอย่างมากมายมันแห้งในอกในใจหมดเรียกว่าอุปายาส นี่คือธรรมปฏิจจสมุปบาท หรือที่เรียกว่าอิทัป ปัจจยา เลยนี่แหละ อันนี้ที่ว่าถ้าเรามี ที่เราปฏิบัติกัน ที่ให้อยู่ยืนอยู่ที่อริยสัจสี่เพราะอะไร คือให้การปฏิบัติ วิปัสสนา ต้องละทิ้งตัดตัณหาทุกขณะ ที่อยู่ข้างนอกก็ตัดตัณหา ที่อันใดเป็นภวตัณหา อันใดเป็นกามตัณหา อันใดเป็นวิภวตัณหา เราเมื่อละตัณหาได้ จิตของเราก็เป็นนิโรธได้ มันมีอยู่อย่างนี้ ถ้าพิมพ์เหมือนกันแก่เลยนะ ไอ้ ปัจจัตถินะ ที่แปลว่าความสบายนั่นผิด ที่เขียน มีไหมฮะ ฮะ มีไหม เอามาดู อันนี้ อย่างนี้ท่านเรียกว่า ถ้าพิมพ์ผิดเรียกว่าอักขระวิบัติ แล้วก็ อีกด้วยเป็นธรรมวิบัติไปด้วย ความหมายผิด
ความสงบครับ ความสงบครับ
นี่ความสบายใช่ไหม ผิดความหมาย สงบ คือข่มแล้วมันก็สงบเลยมันก็ คือว่าไอ้ปีติอันนี้นั่นก็เดินมาก ปีติไอ้ภาวนาปีติก็ลุกสู้สู้ก่อน ไอ้ตรงนี้นะ ทำมันจะสัมปยุต มันจะสัมปยุต จึงเกิดอันนี้ขึ้น เมื่อเกิดอันนี้ขึ้นถ้าเราไม่ปัสสัทธิคือข่มกายข่มจิตไว้เสีย ให้มันสงบ มันก็กลับมาที่เดิม กลับมาสติใหม่ โพชฌงค์ทำโพชฌงค์ มันไม่ไป มันไม่ไปทีเดียว หลวงพ่อแก้อยู่ตั้ง5-6 คืน คืนนั่ง 3-4 ครั้งพอถึงตรง พอ บริกรรมสติ ธรรมวิจยะ พอวิริยะภาวนาปิติขึ้น ปิติขึ้นทันที ขึ้นลุกสู้สู้สู้ ข่มไม่ลงอันนี้ก็ขึ้นทั้งตัวเลย ขึ้นทั้งตัว ขึ้นทั้งตัวก็ปล่อยขึ้นก็ขึ้นไป ตั้งเกือบชั่วโมง ปล่อยมันไป มันขึ้นขึ้นจนแล้วว่าให้มันหยุดเองมันไม่หยุด จะยังเหลือ แขนเดียว แต่ยังเหลือแต่ข้อมือ เพราะก็ยังเหลือนิ้วเดียวนิ้วก้อยมันยังสั่นที่นิ้วก้อย แล้วก็เดี๋ยวก็ขึ้นใหม่หมดทั้งตัวอีก ถ้าเราข่มไม่ใช่แล้วมันก็ดับเลย สงบ แต่ลักษณะของจิต จิตหมุนก็เหมือนเราหัวขึ้นหัวลงอะไรบางครั้ง มันหมุนติ้วนี่บางคนก็ตกใจลืมตา จิตหมุนนั่น เหมือนกับตัวเราเนี่ยเอาใครเอาขวาผูกขาแล้วแกว่งเป็นวงกลมมาแล้วจิตหมุน หรือบางทีมันหมุนรอบตัวหมุนไม่หมุนตั้งนั้นหมุนก็ตั้งๆอย่างนี้ จิตหมุน จิตซัดใจมันไปอย่าง เดี๋ยวไป บางทีไปอย่างนี้ มัน เรานั่งอยู่นี่ไม่รู้มันวิ่งไปทางข้าง วิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็ตามไปตามดูขึ้นเขาบ้าง ลงที่ราบบ้างขึ้นบันไดบ้าง อ้าวเดี๋ยวกลับมาทางนี้อีก ซัดสาย ตามไปดู เลยหลายหนแล้ว ไอ้ปัดแกว่งก็เหมือนก็ แกว่งไปแกว่งมาเดี๋ยวเป็นอย่างเดี๋ยวเป็นอย่างนี้ อะไรจะปัดแกว่ง ไอ้จิตหมุนนั่นเป็นบางคนไม่ก็รู้นะ บางคนกลัวเพราะตอนมันหมุนเอาหัวลง กลัว ความจริงกายเรายังนั่งอยู่นี่จิตมันหมุน คือนี่เป็นพวกมารกิเลสมาร มันแต่งขึ้นมาเพื่อ ให้ เรา สมาธิคือฌานของเราถอย ไม่ใช่เพื่ออื่น พอฌานถอยก็ทำวิปัสสนาไม่ได้ การปรับปรุง ให้วิปัสสนูนี้ คือจำหลักใหญ่อย่างนี้ ไม่ยึดถืออะไร ถ้ายึดถืออะไรก็เป็นวิปัสสนู จำหลักใหญ่เท่านี้ เป็นยึดถือศีลนี่ไง ยึดถือศีล ว่าวิเศษอย่างนั้นอย่างนี้เอาอย่างนั้น ยึดถือ สมาธิ คือฌาน นึกถือยึดถือสุขที่นั่งแล้วสบาย ยึดถือที่มันเฉยว่างเฉยอุเบกขา ยึดถืออาทิโมกข์ถืออารมณ์เป็นพระนิพพานถือพระนิพพานเป็นอารมณ์มาเรียกอาทิโมกข์ อาจารย์ก็เจอแล้วเหมือนกันแหละ ไอ้นั่งก็อยู่ตรงนี้สัก คืนหนึ่ง ตรงนี้สักวัน อยู่ที่พระนิพพาน เดี๋ยวก็เป็นเสียง ดัง ก้อง รู้อยู่แล้วว่าใช่ นั่งหาอะไร อ่านธรรมก็บอกอ๋อเราไปยึดถือพระนิพพานเป็นอารมณ์ ไม่ใช่เวลาที่เราจะอยู่ เรายังเป็นสอุปาทิเสสนิพพาน จิตถึงพระนิพพานแต่ยัง อยู่ในรูปกายของความเป็นมนุษย์ ของวิบากเก่ากรรมเก่า ที่เราสร้างมาเพื่อเป็นมนุษย์ไปเป็นมนุษย์ จิตเข้าถึงธรรมสะอาดแล้วก็จริงแต่ เราจะไปยึดถือไม่ได้ ต่อเมื่อเป็นอนุปาทิเสสนิพพาน ขันธ์ห้าแตกทำลายไปคือตายหมดสิ้น ไม่มีอินทรีย์สังขารแล้ว เอาไว้นั่นแหละจิตนั้นแหละไปอยู่ที่นั่นแหละ เป็นจิตที่ไปอยู่ที่นั่นแหละ ถ้าในเวลานี้อยู่นี่แหละ ใครจะถึงเป็นพระอรหันต์แล้ว จะไปยึดถือพระนิพพานเป็นอารมณ์ ยืนนั่งก็อิ่มใจยืนก็อิ่มใจเดินก็อิ่มใจพระนิพพาน เป็นวิปัสสนู คือไม่เอาอะไรไม่มีอะไร ไม่เอาอะไร ไม่ต้องการอะไร แล้วก็ไม่มีอะไร ถ้ายังมีอะไรอะไรอยู่ก็ ไม่พบอะไร ที่ว่าที่เขียนว่า เมื่อเรายังต้องการอะไรอยู่ มันก็จะไม่ได้อะไร เมื่อเราไม่ต้องการอะไรแล้ว มันก็จะได้อะไร การนิพพานก็เหมือนกันถ้าเรา ไม่ต้องการมันแล้ว เราปฏิบัติเรื่อยไปความมุ่งหมายมีอยู่ที่พระนิพพาน แต่ความอยากที่ได้พระนิพพานนั้นไม่มี อยากพระวาสนา ที่ว่าเนาะในตำรา น้อมจิตเข้าสู่พระนิพพานนั่นก็นั่นแหละมันละ พระวาสนา อันนี้ ถ้าไม่พบมาเอง กับตัวก็ยังยึดถือตำรามันก็เน่าอยู่นั่นเน่าอยู่ ไม่ได้เป็นอย่างนี้ สนใจไม่ได้ เพราะมันผิด อย่างพระอานนท์อยากจะได้ตั้งแต่ หัวค่ำ จนรุ่งเพราะพรุ่งนี้จะต้องไป ร่วมสังคายนา พระพุทธเจ้านิพพานครบ3 เดือนพอดี ต้องเข้าสังคายนาเขาเว้นที่ไว้ให้แล้ว เพียรจนคืน รุ่ง มันอยากจะตลอดอยากให้ถึงพระนิพพาน ปัญญาก็มีสมาธิฌานก็ดี วิปัสสนาก็ทำเรียบร้อยแต่ทำไมมันไม่ถึงพระนิพพาน มันติดนิดเดียว คืออยากได้พระนิพพานภาวนา มันถึง ไม่ได้ ต่อเมื่อจะล้มตัวลงนอน ไม่เอาแล้ว ยุ่งแล้วนอนพักผ่อน ทำมันทำไปยึดตรงนั้น รวมตรงนั้น เป็นพระหันตอนที่เอ็นหลัง มันขึ้นมาทันทีได้ เพราะเลิกไม่ต้องการแล้ว ถ้ายังต้องการพระนิพพานก็เปล่าคือนั้นตลอด แต่พระพุทธเจ้าก็พยากรณ์ไว้แล้ว เมื่อพระองค์ปรินิพพานไปแล้ว3 เดือนพระอานนท์ก็จะได้ เป็นพระอรหันต์ อีกไอ้เรื่องฟืนไฟไม่ต้องตอบไม่มีเลย จบแล้ว